บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธัสสะเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานาลายะปะละเมสุราสิทธิพมาจอินทาจตะจะ ตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคคาสภะ มะชยะประสิทธิภวันตุเตชยะชยะธรณิธรณีอุทธิอุนทีนทีนที ชยะชยะคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนรชีชยะชยะคัมภีรสมพีนาคะนาเคนธนาคีปิศาจภูตการีชยะชยะทุนิมิตาโลกีชยะชยะสิงคีสุธาธานมุขชา ชยะชยะวารุณมุขสัตตาชยะชยะจัมปาทิ นาคกุลคันถกชยะชยะคัจฉคนนตุลงสุกาลภุชงสีหพยคาทีปา ชยะชยะวารุณมุขยาตา ชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธีนรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธรณีตะเลสทาสุชยาชยะชยะธรณีสันติงสทาชยะชยะมังคลารัญญาภคเวชยะชยะวารุณยักเขชยะชยะลักขเสสุรพุทธเตชา ชยะชยะพเมนทคนาชยะชยะราชาธิราชสาชัยชยะชยะปัทวิงสัพพังชยะชยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาสวัง ชยะชยะมเหสุโลหโลหลินเทวาชยะชยะพัมมาสุรักโขชยะชยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรจะวาลุโนปิจะอาคีวายโยจะปาจุนโหกุมาโลทัตตะรัตโกอัฏฐรัสสะมหาเทวสิทธิตาปะ สาอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาพยะราโมภวันตุเตธัมมะชยะธัมโมจะสังโฆจัตถสะปาโลอชยกังเอเตนะชยะเตเชนะชยะโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเจนะโหตุเตชยะมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังปาลัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา สัพพธรรมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังปาลัสสะจปาปิมัตโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลัสสะจปาปิมัตโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลัสสะจปาปิมัตโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา สุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะ สิริมัตโตอายังมาลัสสะจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานะคคนามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลัสสะจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตัสสะ สัพพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาทังสุหุติตังสุขโนสุมหุตโตตสุจิตังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิจิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเน เตอัตถลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโทตะ สหสัพเพหิยาติปิจุนันตุพลโยเยเทวะอสมิงคาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทาละคันตุสัพพสัตตานังละคันตุ ชินะสาสนังยากาจิปัตตานังเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัตถวาเตสังวิลาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิวัง วิหารติเชตะวเนอนากปินทิกัสสะ อาราเมตันตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ พระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจันโสสงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตวา สาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัพพุนชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติ วิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชิตวาอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติ เทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวารติวิชวชติอุตตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตวาสาธุธัมมันติตาตา ธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวารติ วิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเพภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนาวะขเมยะนัปปติกังเหอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปปันตัจจะ โยธัมมังตตะตตะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทธามนุภูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตปัง โกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหหัต อโหรัตตมะตันตินัง ตังทิเวภัทเทกรัตติโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนิผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัญจกเวคขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวของตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยาวริตัมพัง อันเราจะพึงตายเป็นแน่ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอริยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจีรังร่างกายนี้ยังมิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณ ฉุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน อลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวหังอริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิสุ กุสลังกัมมัง สัพเพหิพเตหิกันตังปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุพลโยเยเทวะอัสมิงธาเนอธิคตาทีกายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุนตันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุนตันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุนตันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุนตันตุ สัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุนตันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุนตันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุนตันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุสุขาปมุนตันตุ สัพเพสามา ตินางสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานะคาถายาเทวตาวิสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภาวันตุปูชิตาโสติกโลนเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาตเทสานิคมาตอิสลาสันปา นะภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชะเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิตเตสัพเพปิทุกขสะสุกันกโลนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมมัตธัมมัทธราจปุคลาสังโฆโหตุสามโควะอัตยะ จะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัปปาปุเนยามะธัมมะ อริย ปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังภเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตาชังนิจัง ละขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังละขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาตนิทุกขาพยปัตตาตนิพยาโสกปัตตาตนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวาตะจะอัมเอหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติติยาทานังทะทันตุสัทยาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุติลันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานัตยังพลังอาหันตานันตเตเชนะละคังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอาหันตานันตเตเชนะละคังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอาหันตานันตเตเชนะละคังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอาหันตานันตเตเชนะละคังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอาหันตานันตเตชนะละคังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตชนะละคังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานุสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ได้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่ง อานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ